สวัสดีครับออกเกมอวตารนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องแอสซินิก ยี่สิบ กล่องนะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้เลย เว็บเมลเพิ่งส่งมา เตอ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  อันนี้มีแล้ว ขออันนี้ก็ได้นะ เอาอะไรอยากได้ อืมบาบาบา ขอสั้นในพวกเนี้ย อ่ะของแรก มีแล้ว ไม่เหลืออย่าง ก่อนนี้ วันที่สาม ขอดีๆหน่อย โอ้ยอีกแล้ว ขอ sniper Legion ชาเบตใช่ไหม ใช่ Legion Legion ชาเบต เตอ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  เฮ้อ แป๊บนึงครับ แล้วก็เปิดต่อ เมื่อกี้มีคำหยาบขอขออภัยนะครับ ปึ๊บ โอ้ไม่มีของดีเลยอ่ะ ขอเปิดด้วยสไนสักอันก็ดีนะ เดี๋ยวมาสเตอร์มันก็ดาร์คควีน ผมได้กุ้มเลย เฮ้ยวะเนี่ย ห้ากล่องครับ ซึ่ง เอาไปลงประมูลดีกว่า ปวดหัวเลย เปิด พกไม่ใช้พกเอา sniper นั่นไง เอา ไม่เท่ โอ้ อันนี้พกใช่ไหมนะ แรงเท่าไหร่ สองร้อยกว่า ไอ้ยา อืมเตอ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  เอ้ย นี่ระเบิดเฮลนั่นไง โอ้ รู้สึกว่าไม่ได้ของดีเลย ของที่ได้มาจะเป็นลีเจนทับเบด ระเบิดสองอัน แล้วก็อีกสามอัน เล่นสักตาแล้วกัน เตอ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 ขอตัดตอนนี้เริ่มแล้วกันนะครับ ตอนตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ ผมฟลุกฮ่าฮ่า สีแดงอยากอยู่สีฟ้าสีแดงก็ดี มา โอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกเลยเออมาแล้ว โอ้ยแหลกขนาดเวลาอัดคลิปเล่นแล้วแหละ เอ้า อุ้ยนัดเดียวจอดครับ โอ้ยเล่นไม่ถนัดเลย โอ้ตีไม่ติดพิษเลย รู้สึกแหลกยังไงไม่รู้ พออัดคลิปแล้วมั้ง ไปบนดีกว่า หวังว่าจะไม่มีคนหลอกรอ ได้ช่วย อ่าจดหมายมาแล้ว อุ้ยปิว วิกตอรี่โอเมน เอ้า โดนลัดอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยของใครทีมออกทีมเรา เรียบร้อยครับ อ้าว ทำไมคิวสองอ๋อ เอ้ย มีคนตามผิดเหรอ คุณจะเออ อ้าว เฮ้ย เอวิสเลเยอร์เหมือนเราเลย แต่เราบวกเนาะ อ้าว คิว ว่าตาย จะหนีซะหน่อย ว่า เล่นเกมนี้เงียบๆเนาะ เราจะเจาะ รู้สึกยิงแม่นขึ้นยังไงไม่รู้เวลาอัดคลิป เอ้า ครับ เรียบร้อยช่วย เอ้า โห ตายซะเถอะ การเดียน เอาเมตา โอ้โห ได้ช่วยแทน คะแนน โอ้โห เนเวอร์ โอ้โห โหดไปเปล่า ค่าสิบเจ็ดตายศูนย์
หลังอย่าพูด
เอ้า กำ
นั่งหลังอย่าพูด
<laughs> ฟันมั่วครับตัวใครตัวมันละ เอ้า <coughs> สมน้ำหน้า คิวฟรี อยู่ที่สองเลยเหรอ ตายซะ รอคนมา โหบุกอันนี้ไม่ตาย โอ้ตกอันดับตกแฮะ
ขนมปังมันใส่เนยเหรอคะ
เย่ชนะ ชุดบอลใหม่ปะนะ
แม่ดมแล้วกินนะอ่อนเนย
โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบแล้วต้อง อันนี้ ว้าวทำไมได้เยอะจัง เอาไปเทม อัปเกรดอวตารการ์ด จะรู้ เรียบร้อย เตือน ประมูล เพชร เพชรพวกติดไหมล่ะ ติดหรอ โอเค ขอเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้วจบคลิปเลย อันนี้ หนึ่งสองสามจบเฮล อ่างั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ